วันนี้จะมารีวิวนะคะ คนที่โหลดแอปไม่ได้ มีมือถือเก่า อันนี้ก็มือถือเก่าค่ะ รุ่น เจ ห้า คือแอปเต็ม โหลดอะไรก็ไม่ได้ ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเราจะโหลดแอป เบอร์ไวเว็บเราชนะกับเป๋าตังก็แค่เราเข้าไปที่ หน้า เพจของเรานะคะ ก็คือเราแค่ไปลบ เอ่อ ไปถอนการติดตั้งค่ะ เพราะว่าแอป Facebook นี่นะคะ มันกินพื้นที่มาก มันมี ทั้งหมด สามร้อยแปด เมกะไบต์ค่ะ เราก็ถอนการติดตั้งไปเลย เพื่อเราจะได้โหลด เราจะได้โหลด ได้ ก็คือถอนออกไปเลยค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์ก็คือ ถอน เอ่อ ตัวนี้ออกไปด้วยค่ะ YouTube ยังไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ ทีนี้อันนี้เครื่องนี้เป็นระบบ Android นะคะ ระบบ Android ก็คือ จะต้องเวลาจะโหลดเข้าไทยชนะนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ Play Store เข้าไปที่ Play Store นะคะ ทีนี้เราก็จะสามารถโหลดได้ก็คือพิมพ์ เนี่ยค่ะ พอพิมพ์ อันนี้เคยค้นหาข้อมูลมันจะขึ้นมาเลยนะคะ เราใช้เรา ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้เนี่ย เราก็พิมพ์ตามนี้เลยค่ะ ก็พิมพ์ไป ดับเบิลยู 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 ต้องมี dot นะคะ ถ้ามันยังไม่ขึ้นมานี่เราต้องมี dot เราชนะ dot com นี่ค่ะ แต่ถ้าเคยค้นหาแล้วมันก็จะขึ้นมาว่าเราชนะนี่เลย เราก็เข้าไปเลยค่ะ เข้าเราชนะ เนี่ยรูปรูปเราชนะ ลงทะเบียนเราชนะ แอปนี่ค่ะ เราก็กดเข้าไปที่เว็บนี้ แล้วก็เปิดลงทะเบียนนะคะ อ่ะ เราโหลด อันนี้ อันนี้เคยโหลดแล้วมันก็จะขึ้นมาเลย แต่คนที่ยังไม่โหลดมันก็ยังไม่ขึ้นนะคะ พอเข้ามา มาหน้านี้ปุ๊บเราก็จะกดไปเลย กดเร็วๆนะคะ มันจะมาเร็วมาก แล้วก็ลงทะเบียน แล้วก็ลงทะเบียน เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้เลย เราก็กดลงทะเบียน แล้วก็ต้องลงประชาชนลงทะเบียนใหม่ คนที่ไม่เคยลงทะเบียนคนละครึ่ง หรืออะไรของรัฐ เราก็กดนี่ไปเลยค่ะ ลงทะเบียนใหม่ ทีนี้หลักเกณฑ์เงื่อนไขนะก็อ่านนะคะ ว่าเขาเขียนว่าหลักเกณฑ์การเข้าหลักเกณฑ์มั่งก็อ่านอ่าน แต่ถ้าเราไม่อ่าน ครบนี่เราไป กดตกลงโอเคเลยก็ได้ ก็คือ เปิดไปให้สุดนะคะ นี่มันก็จะเป็นหน้านี้นะคะ ก่อนที่ที่ที่จะเข้าได้ก็ต้องนี่ค่ะ กดเข้าไปที่ข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมไปก่อน ไปก่อนนะคะ ก็กดเครื่องหมายถูกแล้วก็ยืนยัน ยืนยันปุ๊บมันก็จะเขียนว่าโครงลงทะเบียนโครงการเราชนะ นี่ค่ะเขาจะมีคำนำหน้าชื่อชื่อภาษาไทยชื่อกลาง เราก็ลงลงเขียนชื่อเราไปใช่ไหมคะเอ่อเราก็กด นายนางอะไรของเราไป ชื่อค่ะ ต้องเป็นชื่อชื่อ ชื่อเรา ก็กดเข้าไปนะคะ กดชื่อนามสกุลเลขเลขบัตรประชาชนที่สำคัญคือนี่ค่ะ หลังหลังบัตรประชาชน ไอ้ตรงนี้ที่หลังบัตรประชาชนนี่มันจะมีเป็นภาษาอังกฤษ อยู่ข้างล่างหลังบัตรประชาชนนะคะ ต้องเขียนภาษาอังกฤษตัวใหญ่ให้ถูกต้อง เสร็จแล้วก็มาลงวันวันเดือนปีเกิดตรงนี้นะคะ แล้วเขียนเบอร์โทร เขียนเบอร์โทรลงในช่องนี้ เสร็จแล้วก็ลงทะเบียน พอลงทะเบียนไปปุ๊บเขาก็จะ ติดต่อกลับมา ถ้าลงทะเบียนไม่ได้เขาก็ติดต่อกลับมา แต่ถ้าลงทะเบียนได้ก็ต้องรอค่ะ ว่า จะได้รับเมื่อไหร่แค่นี้เองค่ะ ก็เสร็จแล้ว